สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับชนอีกแล้วค่ะ วันนี้ชนมีเทคนิคนะคะ ดีๆเกี่ยวกับงานปักมาฝากกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเทคนิคนะคะเกี่ยวกับการปักนะคะโลโก้ลงบนกระเป๋าเสื้อค่ะ ซึ่งจะบอกเลยค่ะว่าการปักลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นการปักแบบพิเศษค่ะ การปักเสื้อนักเรียนนะคะ หรือว่าการปักหน่วยงาน ของราชการหน่วยงานของเอกชนนะคะ ก็จะมีชิ้นงานนะคะ หรือว่าจะมีตรงส่วนที่เราต้องปักลงบนกระเป๋าเสื้อนะคะ ซึ่งจะบอกเลยค่ะว่าถ้าเป็น คนที่เริ่มทำธุรกิจงานปักอะค่ะ บางทีก็จะแบบว่าเจอชิ้นงานพิเศษแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มปักยังไงใช่ไหมคะ หรือว่ายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคการปักแบบกระเป๋าเสื้อแบบนี้ค่ะ วันนี้ชนเลยจะมาแนะนำค่ะ แล้วก็จะมาบอกเทคนิคนะคะ ดีๆเนี่ยเกี่ยวกับงานปักนะคะ ลงบนกระเป๋าเสื้อนะคะ มาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาที่อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ นั่นก็คือตัวเสื้อนะคะ ที่เราต้องการปักเลยค่ะ ชิ้นที่สองเป็นสะดึงขนาดกลางค่ะ ไหมปักสีที่เราต้องการใช้ค่ะ ด้ายล่างสำหรับปักค่ะ ต่อไปเป็นเข็มปักค่ะ วิลเน่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือแบบฉีก แบบที่สองก็คือแบบตัดค่ะ ต่อไปเป็นที่ล้อผ้านะคะ ต่อไปจะเป็นกรรไกรค่ะ กรรไกรชนิดแรกจะเป็นกรรไกรปลายงอนนะคะ ไว้ตัดหางด้ายโยงค่ะ แล้วก็กรรไกรอันที่สองนะคะ ก็เป็นกรรไกรตัดผ้าค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวเข็มหมุดแล้วก็เทปใสค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชอล์กเขียนผ้านะคะ หรือว่าจะเป็นปากกาเขียนผ้าก็ได้ค่ะ แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัว ยู เอส บี นะคะ ที่เซฟตัวลายปักของเราค่ะ ก็เป็นด้ายเย็บนะคะ สีเดียวกับตัวเสื้อค่ะ อุปกรณ์นะคะ ตัวที่สำคัญนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ จักรปักของเราค่ะ และก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือจะเป็นตัวจักรเย็บธรรมดาค่ะ อุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการปักโลโก้ลงบนกระเป๋าเสื้อนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะทำการปักโลโก้ลงบนกระเป๋าเสื้อนะคะ เราจะต้องมาเลาะตัวกระเป๋าเสื้อนะคะ ให้ออกมาก่อนนะคะ วิธีการเลาะนะคะ ง่ายๆเลย ให้เราเลาะนะคะ ด้านข้างนะคะของกระเป๋าเสื้อฝั่งที่เป็นด้านแขนเสื้อด้านซ้ายนะคะ แล้วก็เลาะตรงบริเวณด้านล่างของกระเป๋าเสื้อนะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่ต้องเลาะออกนะคะ เว้นไว้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเลาะกันเลยค่ะ เราจะเลาะนะคะ แค่บริเวณใต้กระเป๋าตรงช่วงนี้นะคะ ด้านนี้ไม่ต้องเลาะออกมานะคะ เสร็จแล้วก็พยายามดึงตัวชิ้นงานออกมาค่ะ เราก็เลาะตัวกระเป๋านะคะ ออกมาได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำตัวกระเป๋าตัวนี้ค่ะ ไปปักโลโก้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการขึงสะดึงกันนะคะ การขึงสะดึงแบบวิธีการปักชิ้นงานกระเป๋าเสื้อเนี่ยเราจะขึงนะคะ ตัววิลเน่นะคะ แบบบางหรือแบบฉีกนะคะ เข้ากับตัวสะดึงก่อนนะคะ วิธีการขึงสะดึงก็ไม่ยากค่ะ ก็คือให้เรานำตัวสะดึงชิ้นบนนะคะ ถอดออกมานะคะแล้วก็วางนะคะ ลงบนตัวกระดาษวิลาเน่นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ กระดาษวิลาเน่ค่ะ ให้เราตัดนะคะ ให้มีพื้นที่ใหญ่กว่าโดยรอบสะดึงนะคะ เล็กน้อยค่ะ แล้วก็ วางนะคะ ตัว template ตัวนี้นะคะ กะระยะนะคะ ให้อยู่กึ่งกลางนะคะ แค่นั้นเลย เดี๋ยวเราก็นำตัวนะคะวิลาเน่แบบฉีกหรือแบบบางนะคะ ลงไปกดกับสะดึงชิ้นล่างต่อค่ะ วิธีการจับตัวสะดึงชิ้นบนนะคะ ให้เราจับตัวสะดึงนะคะ ยึดติดกับกระดาษวิลาเน่นะคะ แบบฉีกหรือแบบบางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำมานะคะ กดกับตัวสะดึงด้านล่างนะคะ ลงแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราล็อกนะคะ ขาสะดึงคืนด้วยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ตัวกระดาษนะคะวิลาเน่นะคะ ขึงกับตัวสะดึงเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานะคะนำตัว ปากกานะคะ mark ตำแหน่งนะคะ mark ลงลงบนตำแหน่งของตัวกระดาษวิลาเน่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึง template ออกนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวไม้บรรทัดนะคะ ขีดเส้นนะคะ ลาก ถ้าแบบว่าท่านใดนะคะที่ปักแบบชำนาญแล้วนะคะ ไม่ต้องตีเส้นนะคะ แต่ถ้าแบบว่าเพิ่งเป็นมือใหม่นะคะ เริ่มปักเนี่ยแนะนำว่าตีเส้นนะคะ จะได้ ดูชิ้นงานนะคะ ให้มันมีความแม่นยำขึ้น หรือว่าเวลาปักแล้วอะค่ะ จะช่วยลดปัญหานะคะ ตัวโลโก้ที่ปักลงบนกระเป๋าเบี้ยวได้นะคะวันนี้ชนจะทำการตีเส้นนะคะ เพื่อให้เห็นได้ชัดขึ้นนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำตัวกระเป๋าเสื้อนะคะ มายึดติดกับตัวสะดึงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาจุดตำแหน่งนะคะของตัวกระเป๋าเสื้อนะคะ เราจะวัดจุดกึ่งกลางนะคะ ของตัวกระเป๋าเสื้อก่อน ตัวนี้นะคะ จนก็หาจุดกึ่งกลางโดยการ mark ไว้แบบนี้นะคะ นี่แค่นี้เลยค่ะถ้ามือใหม่เริ่มปักนะคะ mark ตำแหน่งแบบเล็กๆแบบนี้อาจจะแบบว่าเวลาไปวางกับตัวสะดึงอาจจะแบบกลัวว่าเบี้ยวใช่ไหมคะ ก็อาจจะต้องมีการตีเส้นเพิ่มนะคะ นี่นะคะ เราอาจจะต้องตีเส้นเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อเวลาที่เราจะมาวางกับตัวสะดึงอะค่ะ มันจะได้วางง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมายึดนะคะ ตัวกระเป๋าเสื้อลงบนสะดึงค่ะ เห็นไหมคะ พอมีเส้นทุกอย่างมันจะดูง่ายนะคะขั้นตอนแรกค่ะ เราจะวางจุด mark ตรงกลางนะคะ ให้ตรงกับจุดของตัวสะดึงนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ กะเอานะคะ แล้วก็ดูเส้นนะคะ ด้านบนเห็นไหมคะ ก็จะมองง่ายขึ้นด้านข้างเห็นไหมคะ พอมีจุด mark ตำแหน่งแบบนี้การใส่สะดึงอะค่ะ ก็จะดูเป็นเรื่องง่ายขึ้นเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมายึดนะคะ ตัวกระเป๋านะคะ ยึดติดกับตัววิลาเน่ที่ขึงกับสะดึงเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะใช้เป็นตัวเข็มหมุดธรรมดาก็ได้นะคะ หรือจะใช้เทปใสนะคะ เป็นการยึดตำแหน่งก็ได้นะคะ อันดับแรกดูจุดกึ่งกลางก่อนค่ะว่าตรงหรือยัง ตรงแล้วอะค่ะ เราก็สามารถกัดเข็มหมุดได้เลยค่ะ หรือถ้าเราไม่ถนัดเข็มหมุดนะคะ ให้เราใช้ตัวเทปใสนะคะ แปะยึดตำแหน่งโดยรอบของตัวกระเป๋าแบบนี้ค่ะ ลองดูนะคะว่าเราถนัดแบบไหนนะคะ เราก็เลือกใช้วิธีนั้นได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการยึดตัวกระเป๋าลงกับตัวสะดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำตัว กระเป๋าตัวนี้ค่ะ ไปปักกับตัวจักรได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะนำตัว ยู เอส บี นะคะ ที่ว่าเซฟลายปักนะคะ ที่เราต้องการปักลงบนกระเป๋านะคะ มาเสียบที่ตัวเครื่องจักรได้เลยค่ะ ให้เรากดเลือกตรงรูปนะคะ ยู เอส บี เพื่อเปิดลายปักที่เราเซฟไว้ค่ะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนหาลายปักนะคะ ที่เราต้องการปักลงบนกระเป๋าเสื้อค่ะ ชนจะใช้เป็น โลโก้โรงเรียนอนุบาลนะคะ ที่เป็นรูปดอกบัวแบบนี้นะคะ เลือกค่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จนใช้สะดึงไซส์กลางนะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนไซส์ของสะดึงก่อนค่ะ นี่นะคะ ชนใช้เป็นตัว medium นะคะ ขนาด สิบสองคูณสิบแปด ค่ะ เราก็ได้ทำการเลือกลายปักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาปักกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรงหน้าจอของการปักกันค่ะ กดตรงรูปเข็มนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วก็นำตัวสะดึงเข้าไปใส่ในตัวเครื่องได้เลยค่ะ เลื่อนตัวสะดึงนะคะ เข้าไปล็อกกับขาสะดึงให้แน่นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ก่อนที่เราจะทำการเริ่มปักนะคะ ให้เราจัดระเบียบตัวเสื้อนะคะ ด้านนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ บริเวณตรงกระเป๋านะคะ พยายามให้มันเรียบนะคะ เวลาปักนะคะ จะได้ออกมาสวยงามนะคะ หน้าจอนะคะก็จะบอกให้เรานะคะนำตัวไหมปักนะคะ สีแรกนะคะ เข้าไปนะคะ ใส่ที่ตัวจักรนะคะ สีแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะนำตัวไหมปักลอยเข้าไปนะคะ ในตัวจักรได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำตัวกระดาษวิลาเน่แบบตัดนะคะ ตัดมาให้มีขนาดนะคะ ใหญ่กว่าตัวลายปักเล็กน้อยนะคะ สอดเข้าไปบริเวณใต้สะดึงได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เริ่มปักกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจักรนะคะก็ได้ปักสีแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไหมนะคะ ตัวที่สองนะคะ หรือสีที่สองต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจักรนะคะก็ได้ทำการปักโลโก้นะคะลงบนตัวกระเป๋าเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำตัวชิ้นงานนะคะออกจากตัวจักรกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใช้กรรไกรปลายงอนนะคะตัดตัวด้ายนะคะจะสังเกตนะคะว่าตัวจักรอะค่ะค่อนข้างจะเคลียร์ตัวด้ายโยงนะคะออกให้เราจนเกือบหมดแล้วค่ะจะมีแค่ตอนบริเวณนะคะเริ่มต้นของงานปักแค่นั้นเองค่ะที่มีหางด้ายโยงเล็กน้อยค่ะเราก็ใช้ตัวกรรไกรตัวเนี้ย เล็มออกได้เลยค่ะต่อไปนะคะให้เรานำตัว เข็มหมุดนะคะดึงออกได้เลยถ้าแปะเทปใส่ด้วยก็ดึงตัวเทปใส่ออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกดูด้านหลังนะคะให้เรานำตัวกรรไกรนะคะมาตัดตัวกระดาษวิลาเน่แบบตัดชิ้นนี้ออกนะคะโดยตัดนะคะให้ใหญ่กว่าตัวลายปักเล็กน้อยก็พอค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้ปลดตัวชิ้นงานนะคะออกจากตัวสะดึงได้เลยค่ะตัวนี้จะเป็นกระดาษวิลาเน่นะคะแบบฉีกนะคะเราสามารถที่จะดึงออกแบบนี้ได้เลยค่ะเราก็จะได้ตัวกระเป๋านะคะที่ปักโลโก้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะเย็บตัวกระเป๋านะคะคืนเข้าไปในตัวเสื้อค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปใช้ตัวจักรเย็บกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการยึดตัวกระเป๋าด้วยตัวเข็มหมุดกันก่อนค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำไปเย็บด้วยจักรเย็บกันต่อค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการนะคะเตรียมร้อยด้ายจักรเย็บกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เตรียมจักรเย็บนะคะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเริ่มเย็บตัวกระเป๋าติดคืนตัวเสื้อกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการนะคะเลือกลายนะคะลายเย็บเส้นตรงตัว เอ ไว้นะคะแล้วก็ปรับความถี่ห่างนะคะเป็นค่ามาตรฐานก็คือประมาณอยู่ที่สองครึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะเย็บนะคะ ซ้ำรอยตำแหน่งเดิมนะคะที่เราเลาะออกนะคะ การเย็บมุมเสื้อทุกครั้งนะคะอย่าลืมนำตัวปลายเข็มนะคะปักลงยึดไว้กับตัวชิ้นงานก่อนนะคะ แล้วค่อยยกตัวก้านตีนผีขึ้นนะคะแล้วก็หมุนตัวชิ้นงานแบบนี้ค่ะตำแหน่งนะคะจะได้ไม่เคลื่อนหรือไม่หลุดจากตำแหน่งเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เย็บตัวกระเป๋านะคะติดกับตัวเสื้อคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับการปักนะคะโลโก้ลงบนกระเป๋าเสื้อค่ะเห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยค่ะลองนำนะคะเทคนิคดีๆนะคะที่ชนได้นำมาฝากกันวันนี้ค่ะลองไปปรับใช้ดูนะคะเพราะว่าการปักกระเป๋าเสื้อแบบนี้ค่ะเราไม่สามารถที่จะขึงนะคะลงบนสะดึงได้เลยนะคะเพราะไม่นั้นนะคะ ตัวกระเป๋าเสื้อเราจะล้วงเข้าไปไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องทำการเลาะตัวกระเป๋าออกมาก่อน แต่เห็นไหมคะว่าการเลาะตัวกระเป๋าออกมานะคะ แล้วก็การนำไปขึงกับสะดึงเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ เป็นขั้นตอนนะคะที่ง่ายนะคะ แล้วก็สามารถทำได้นะคะ เร็วชิ้นงานก็ออกมาสวยด้วยค่ะ ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้นะคะ กับวิธีเดิมของเรา หรือว่าลองนำไปปรับใช้นะคะ ตามความถนัดของเราก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถ้ามีปัญหานะคะ สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ ช่องทางนะคะ ติดต่อด้านล่างของเราได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ